ที่สองรับแปด พี่เดช
เออเอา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 พี่น้องจับสลากจับสลากครับผมอู้อากาศหนาวจับสลากบนกองไฟนี่แหละเอออ่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ครับมาก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าเช้าที่แสนหนาวเนี่ยเฮ้ยเสียงบอมของเราครับเบอร์สามพี่น้องครับโอ้โห อ่ะคืนนี้ลงแหจับปลานะครับบัตรพันห้าร้อยบาทนะครับแปดเซียนแหนะครับคือคนละพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่าอยู่บ้านหนองไม้งามหนึ่งนะครับตำบลหนองไม้งามอำเภอ บ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับนี่เอา นี่ครับมา จับสลากเดี๋ยวพาไปดูบ่อสักหน่อยนึงพี่น้องนี่ใหญ่นี่ครับ
ยังไงก็ถูกทหารอยู่แล้วแหละ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดูบ่อครับ วันนี้มีของใหญ่ให้ลากพี่น้องมีของใหญ่ให้ลากครับ อืม นี่ครับ นี่เดี๋ยววันนี้คนใหญ่ก็จะโอ้โหนี่ครับลงของแล้วครับมาไม่เจอให้รู้ไป นี่นี่ อ่า นี่ครับคนหมานครับคนหมานคนหมานครับเล่นของครับวันนี้
เล่นของเล่นของ
อ่าเนี่ยบ่อไม่ใหญ่พี่น้องบ่อไม่ใหญ่นะครับอ่าบ่อด่วนกันนะครับ บ่อด่วนเรียกกันแบบหนาวๆอย่างนี้แหละนี่ พาพาพากันมาหด <laughs> ชอบพากันมาหดแต่เช้าเลยอ่ะเดี๋ยวหามุมดีๆก่อนพี่น้องฝั่งนู้นแหละครับรอลุ้นรอติดตามครับเดือดแน่นอน อ่าจับแหจับแหกันแล้วพี่น้องเตรียมความพร้อมแล้วครับผม จะหวานปลาหรือหวานเป็ดนี่วันนี้นี่ เนาะ เอาแต่พอได้ลาบพอเนาะวันนี้เออ อ้าวพร้อมแล้วจวดจวดใครจะโดนเป็ดโอ้ไม่โดน <laughs> มาพี่น้องมาจวดชาแรกลงมาแล้วนะครับผมอ่า บัตรพันห้าร้อยบาทนะครับแปดเซียนแหครับ อ่าบ่อเล็กๆบ่อเล็กๆครับเป็นบ่อดวนครับเป็นบ่อดวน มีของใหญ่เอาบอมโดนบอมโดนนะครับเอามาอู้ลากเพมแล้วครับลากเพมแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บเกาะกันไหมเกาะกันไหมปึ๊บมา เสียนบอมเสียนบอมครับเสียนบอมครับจัดไปลากไปแล้วลากไปแล้วบึ้มไหน ยังโอ้โหหางน้ำใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ น่าจะไซไซไซ สิบบวกน่าจะสิบบวกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากไปแล้วครับลากไปแล้วครับ มามา ปึ๊บโอ้ยหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง โอ้โห เอา มีตัวตัวน้อยสองครับตัวใหญ่หนึ่ง อ่าสิบบวกอยู่ครับสิบบวกอยู่ครับ ปึ๊บ อ้าว มีหลายตัวนะครับแต่ยังไม่โดนโดนตัวเดียวครับ มามามา ตรงไหนตรงไหนตรงไหน นี่บอลอยู่ข้างหลังนี่ มา ชาแร่นะครับเจอเลยครับ
ปลาอยู่หลัง
อ่าอยู่บ้านหนองไม้งามหนึ่งครับ ตำบลหนองไม้งามหนึ่งอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ประมาณเท่าไหร่บอม ประมาณเท่าไหร่ ประมาณสิบแปดครับอ่า ประมาณสิบแปดโลครับ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอีก อ้าวโกมินครับโกมินโกมิน โกมิน ไหนล่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ตัวไม่ใหญ่ครับแต่โดนทุ่นครับโดนทุ่น เอาแล้วครับเอาแล้วครับหมุนเรือแล้วครับหมุนเรือแล้วครับหมุนเรือแล้วครับ เฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ ย เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ อ่าดูจากร่องรอยครับน่าจะเป็นตัวที่เทสโดนนะครับตัวนี้ ก็มีร่องรอยอยู่ครับ เพราะว่าเขาต้องมีการเทสเพื่อดู ดูขนาดปลาดูไซส์ปลานะครับ เอา ตัวที่สองขึ้นแล้วครับไม่รู้มีกี่ตัวครับพี่น้อง นะเห็นบอลอยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละต้องโดนบ้างเลยพี่น้อง อ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆครับน้ำมันจะมีลึกเข้านี้แล้วปลามันจะออกข้างด้วยนะครับ ปลามันก็จะออกข้างด้วยอะไรด้วยครับ เอาเอาเอาทางนู้นครับเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับ สวายครับอ้าว สวายครับ เป็นไงตรงนี้เห็นบอลอยู่มีอยู่ไหม มีแต่ไม้นี่ แต่มันบอลดึมดึมอยู่นี่เองพี่น้อง เป็นไม้ครับเป็นไม้ น่าจะรอดครับผืนนี้ โอ้โหดึงแรงมากโอ้ดึงแรงมากโอ้โห นะ ผมมาเรื่อยๆครับทีละหนึ่งทีละสองครับ ตัวเล็กนี่เป็นบึกไหมผมสวายหรือบึก เหมือนจะไม่แน่ใจครับ โอ้แต่น่าจะเป็นบึกมั้งครับหัวใหญ่ๆอ๋อ ขึ้นสองหางใหญ่พี่น้องสองหางใหญ่ไซส์ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด นะครับ เอา รอลุ้นทีนี้ครับคิดว่าน่าจะหมดแล้วครับตัวใหญ่น่าจะสองเพราะเจ้าของก็ไม่รู้จะเหลือรอดกี่ตัวครับเขาก็แจ้งไว้อยู่ อ่า รอลุ้นครับตัวเล็กครับอันนี้ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กตัวเล็กก็จะอยู่มุมมุมอยู่ขอบขอบอย่างนี้นะครับ อ่ารอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ จวดนั่นละอ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ น่าจะโดนหลายตัวนะครับ นะมาลุ้นใกล้ๆพี่น้องน่าจะมีลุ้นนะครับ เหมือนจะเห็นมันบ่อนจุ๊บๆอยู่แถวนี้แหละ เหมือนจะมีลุ้นครับเหมือนจะมีลุ้นเอ้า เอาแล้วก็เฮ้ยมันไม่บอกเขาแล้วอันนี้นอกแฮ เออเราไม่พูด ไม่พูดเสียงดังครับนอกแฮ นอกแฮสองตัว เฮ้ยเราหากินกันอย่างนี้เหรอนอกแฮเหรอ เออเอออย่าพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาหาเราหาว่าเราไม่ใช่เซียน เอาละครับพี่น้องมา น่าจะหลายตัวอยู่นะมันรอดหรือเปล่าเห็นมันบอลดุบดับดุบดับอยู่ โอ้โดนรังโอ้โห เราอย่าบอกใคร เราอย่าบอกใครอย่าเสียงดัง ไม่น่าละมันมาบ่อนอยู่แถวนี้โอ้ โอ้
ของเขาแล้ว
เออ นะพี่น้องมา ขึ้นฝั่งเลยครับขึ้นฝั่งเลยครับมา มาทั้งแพมาทั้งไม้ลากมาหมดเลย มันมีขาดรุ่นนี้โอ้ อุ้ยหลายอยู่หลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ยทำไมติดไม้นะ มีหน้าละมันบ่อนแต่มุมนี้ครับ
ไอ้คนรื้อมันก็มองไม่เห็นแล้วเนาะบ่มองหลังคืน
นะพี่น้องติดทุนติดทุนอ่ะทางนู้นมีทรงมีทรง มีทรงมีท่าทาง ฮะ ติดอะไรเนาะ ข้างล่างติดอะไรครับมีทรงมีท่าทางปึ๊บปึ๊บโอ้ติดทุนโอ้ เอา ตอนนี้ก็พันทุนครับพี่น้อง เราดูครับน่าจะหลายตัวอยู่นะ ปลดโยนปลดโยนเลยนี่พี่น้องตัวแรกครับตัวแรกดูไซส์ดูไซส์ก่อน เฮ้ย พี่น้อง เออ ปลดได้สามสี่ตัวครับดูครับ ว้าว นี่ครับ
สองร้อยครับ
เราโดนปลาหลอกแล้วครับปื๊ดพี่น้องโอ้ยซุ่มยูมของแท้ครับบาด เออเอาเปลี่ยนแหไปเลยนี่
สองร้อยครับ
สองร้อยเนาะ ไปยกแหยกไม้ไปเลยครับสองร้อย <laughs> อ่าปลานินตัวแรกปลานินตัวแรกเออ <laughs> เออมีตัวเดียวป่ะเออเป็นผู้โชคดีตัวนี้ อ๋อปลานินอ้วนครับ เฮ้ย
หน้าตาดีมันก็ได้ปลาดีๆนี่แหละ
เออ จวดนี่แหรักชาติไปแล้วครับ ลายธงชาติครับลงไปแล้ว เนี่ย ยังมาอยู่ครับ อ่าแหรักชาติยังมาอยู่ครับหนึ่งหาง ว้าวทางนี้เขาเล่นแล้วครับทางนี้เขาเล่นแล้ว เห็นปลาน่าจะอยู่ฝั่งตรงนี้อยู่นะครับ มามีตัวให้เห็นอยู่หนึ่งละสองละ สาม เออได้สามอยู่ครับได้สามอยู่ อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับ มีติ๊กติ๊กอยู่เมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่รอดไม่รอดครับเออยังอยู่ครับ จวดเออมาโอ้โหสะเทือนเลยเสร็จแท้โอ้โหมุมนี้ละมุมนี้ละ เออจะลงแล้วครับจะลงแล้วโอ้โห ปาด โอ้ยหดหมดเลยหดหมด เหลือเท่าแขนเหรอ เอาเอา เอาเอามาพี่น้องมา มุมนี้แหละครับมุมนี้แหละครับ ทีเด็ดครับทีเด็ด กำลังต้อนครับกำลังต้อน อยู่ตรงนี้เหรอ ย่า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 เอาเอาเออเกือบรอดโอ้ยสาม อ่ามา มันตื่นจากทางนี้แหละไปมันตื่นจากทางนี้แหละไป มาพี่น้อง อาจจะลอดตาเห็นนี้ไปก็ได้มั้ง รอลุ้นครับรอลุ้นครับ อ่าแล้วพี่น้องมีโยกมีโยกกึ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 กแล้วครับ มีโยกมีโยกมีโยกครับ
เห็นอาหารวัดวัดวัดเลยตัว
อ่ะปิดแล้วครับปิดแล้ว
มีแต่คำนะ
อ้าว รอลุ้นรอลุ้นครับรอลุ้นครับ
ผมไม่ค้ำเราไม่สู้เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปสู้มัน มันจิ๊กอยู่นั่นแหละ จะไหม้ดินี่
เยอะ <laughs> มาพี่น้อง มาตอนนี้ไม่ลุ้นปลาเท่าไหร่ครับลุ้นไม้นี่แหละครับ <laughs> น่าจะคักอยู่ครับ มาพี่น้องมา โอ้ดูผมได้ปลาอะไรนู่นปลาตอง ปลาพี่น้องปลาตองแต่แม่เลยครับ ตองปลาตองมามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง มาเยอะเลยครับ นะไม้พี่น้องเอาเอาทางนู้นก็เริ่มแล้วครับไหลเรือแล้วครับไหลเรือแล้วครับ จวดเออลมก็แรง นี่ครับลงน้ำลงน้ำขึ้นมาก็มีปากสั่นตีกันปัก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 ครับพี่น้อง เย็นครับเย็นมากหนาวมากครับอู้
น้องมะพร้าวทั้งต้นเลย
นี่ นู่นทางนู้นครับ
มะพร้าว
ได้เรื่อยๆครับตรงนี้ปลาสวายครับ นะตรงนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้พี่น้องติดไม้ <laughs> บอกปลาน่าจะไปหมดแล้วครับ เอาไปเปลี่ยนแหเลยครับ นะรอลุ้นนะครับ ตรงนี้แหละพี่น้องนี่ใต้ต้นอะไรนี่
ปริงต้นปริง
ต้นว่าต้นว่า นี่ครับ น่าจะซุมยูงครับ ดูครับมีสันครับมีสันครับ หดหมดแล้วป่านนี้ เข้าฟักแล้วมั้งเข้าไงไปหมดแล้วมั้ง <laughs> ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆครับ น่าจะพอมีตัวอยู่พี่น้อง เห็นมันตีน้ำอยู่ครับ อ่าปิดแล้วปิดแล้วปิดตีนเห็นแล้วครับรอลุ้นเลย โอ้โหว้าเออ เออแต่โดนอยู่ครับโดนอยู่ ปลาทั้งไม้ อ่ารอลุ้นครับตรงนี้ครับดิ เริ่มเห็นตัวแล้วครับเริ่มเห็นตัวแล้วครับโอ้สองสามแล้วครับ อ่ามุนอุ้ยปุ้ยมุนอุ้ยปุ้ยเอาอยู่ข้างล่างครับดูข้างล่างนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเต็มครับข้างล่างเต็มโอ้ โอ้โห เต็มอะเนี้ยเต็มอะเนี้ยอยู่พี่น้อง เอาเอาโอ้ สิบบวกอยู่ครับ สิบบวกอยู่ครับสิบบวกอยู่ครับ เออเออเออ เอาต้องช่วยกันหลายคนนะครับหนัก หนักปลาหนักไม้หนักแหอีกครับ สุดท้ายคือหนักใจครับ <laughs> หนักใจกับการปลดนี่แหละครับเออ เออดูครับเอาอยู่รุงตุงตังมาแล้วครับ เอาเอา เอาสามไม่พอเอาสี่เอาตาเอามา โอ้ลุด อ๋อนะ ดูบอมครับเต็มแหเลย ปลานิลครับเจอแล้วครับปลานิล เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับไม้เริ่มหมด เออเอาลากเลยครับผืนนี้เหนียวไม่มีขาดครับลากเลยครับ <laughs> ลากไม่ขึ้นลากไม่ขึ้น <laughs> เออ ไอ้ขาดขาดไม่กลัวขาดเราแต่ลากมันไม่ขึ้นโอ้ เออมาเนี้ยเลยนะ โอ้ดูหนาวหนาวไหนเปิดดูสิ ยังเหลืออยู่ไหม เออโอ้โห ยังไม่เช็คไม่เช็คดูสักหน่อยพอแงมแงมดู โอ้มันเข้าไงไปแล้วมั้ง เอาครีมดึงออกบ่ เออหนาวแรงพี่น้องโอ้เย็นเจี๊ยบเลยครับ มา ทางนี้ได้เวลาดึงขึ้นแล้วครับพี่น้องไม้เยอะด้วยมีปลาเหลือบ้างไหมนี่
ไม่แทบไม่เหลือ
แทบไม่เหลือ โอ้ยังดีที่แทบไม่เหลือ ถ้าไม่เหลือเลย เอาพี่น้องมีตัวอยู่มีตัวอยู่ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โอ้โอ้เออเอา อ๋อเอ้ยเจ็ดแปดตัวอยู่ครับ โอ้ข้างแหงมันแล้ว มันดับลูกลูกจะได้หนึ่งสอง สี่โอ้ได้เกือบสิบอยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่สิบตัวพอดีเลยโอ้สิบเอ็ดตัวเออเอาสิบเอ็ดตัว มาแกหอบมาจากตรงไหนไม่รู้ เอาโอ้โห เอา เอาขึ้นมาขึ้นมาว่า เอา โอ้โห เอาเอาเอาปลานิลเหรอโอ้โห ปลานิลใหญ่
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
โอ้ใหญ่แห้งโอ้ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง โอ้ เอา
ทีนี้ก็ทำหาไปเด้อ
นี่
เอาหมดไว้นี้แหละ ยกขึ้นรถเลย เอาไปสนุก
เอาไปฝากคนที่บ้านเลย
ให้อยู่บ้านช่วยรถ
นี่ครับ <laughs>
ไปมาจุดไหม
อ่าไปแล้วเขาไปหวานตรงสะดือแล้วเขาว่างั้น อ่าหวานตรงใจกลางบ่อครับว่าสะดือบ่อ เออ มาดูสิหวานสะดือจะได้สะดือไหม <laughs> เอาลุ้นกันพี่น้องเป็นผู้เสียสละครับไปคนแรกเลยครับหวานตรงกลางบ่อครับ แกบอกว่าไปหวานตรงสะดือมันเลยสิ เออสั่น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 โอ้ยอย่าทำมืออย่างนั้นใกล้ตรงนั้นมันดูเหมือนยังไงไม่รู้ <laughs> ก็ให้แต่ หน้าหนาวให้แต่ชักว่าวอันนี้มาชักแหด้วยจัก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ให้วิ่งว่าวดู
ช่วยช่วยเจ้าหน้าที่ของหลวงก่อน ช่วยของหลวงก่อน
มาไหมมาไหม
ของหลวงของหลวง วันนี้ของหลวงมาหนึ่งพันนะ
เป็นไงเป็นไงสะดือ เอาลุ้นหน่อยครับ สะดือสะดือ ใจกลางบ่อเป็นไง วนแล้วครับวนแล้วครับวนหาปลาใหญ่แล้วครับวน
นะตรงมุมแบบนี้นะมันไม่หวานเลย โดน
เป็นไงครับเป็นไงเราลุ้นครับ มา ไม่มันดูทรงเงียบๆล่ะสะดือ มา สะดือสะดือสะดือ เป็นไงสะดือ โอ้ นู่ขึ้นอยู่นู่น โอ้ มีแต่ปลาตองกาย ปลาฉลาด ปลาฉลาดโอ้ปลาฉลาดชอบสะดือดิ
พอเขาสูบเขาสูบ
ปลาฉลาดสี่ตัวครับ จวดมา เนี่ยครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ปลดเลยครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ปลดเลยครับจะเอาอีกแล้ว ให้ได้คู่กันโอ้โหโดนปลาอะไรดู เอาเอาฝั่งนู้นโดนปลาอะไรฝั่งนู้นโดนปลาอะไรพี่น้องโอ้ยตัวใหญ่โดนสายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่เอาเอาเอา โอ้เอ้ยเจ้าหวายครับ มามาดูปลานิลใหญ่กันครับปลดแล้วพี่น้องใหญ่แห้งใหญ่แห้งโอ้โห ปอดเอาไปแค่นี้ได้เอาทางไงชูเลยเออ ใหญ่แห้งครับฉายาของเขาครับคนนี้ครับ ไม่ใช่ใหญ่แค่ปลานะครับอย่างอื่นก็ใหญ่ครับหัวใจครับหัวใจใหญ่กว่าตับ
หัวใจ
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยใหญ่แล้วครับมันหนาว มันหนาวครับเออเหลือนิดเดียวเองเท่าแขน ดูครับดูคนหวานนะหดหดกันหมดแล้วพี่น้อง เออเขาชอบหวานหน้าหนาวนี่แหละครับ มันจะได้หลบมุมซ่อนแอบเขาไง แค่พูดอะไรดอก เออคนหนาว เออตกลงหนาวหรือร้อนอีกแล้วถอดเสื้อนี่ <laughs> พูดเสียงไม่ค่อยชัดแล้วฟันเริ่มจะตีกันแล้ว
ยังเลย
เออมาไหมมาไหมโอ้ ตัวหนึ่งครับ นู่นครับฝั่งนู้นครับขึ้นสามสี่ตัวไปเลยครับ วายครับเอามาเรื่อยๆพี่น้องไม้เริ่มหมดเริ่มเห็นตัวปลาเรื่อยๆครับ อ่าลุ้นนะครับลุ้นนะครับพี่น้องดูครับ เป็นเสื้อแหที่หนาวแต่ครับ ใส่เสื้อหนังหวานครับ หนังแท้ด้วยครับ ใส่เสื้อหนังหวานแหครับหนังแท้ หนังแท้ต้องอะไรมีขนบ่
หนังแท้ต้องมีขนด้วย
เอ้ย เออขนตรงไหนอ่ะขนแขนอ๋ออ๋อขนแขนเหรอเออเออคนแขนไงเออ
มีการไปเจาะลึกอีก ไม่นักข่าวคมชัดลึก
เออคมชัดลึกเลยดิเออย่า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  โอ้ใส่เสื้อหนังหวานสงสัยจะหมานพี่น้องโอ้โห มาหนึ่งละหนึ่งละ สองเออเออเออเอาสอง เอาแล้วครับบอมเอาแล้วครับผืนที่สองครับผืนนี้ขายไตรโซร้อยแล้วมั้งนี่ เอาเอาเอา <laughs> โอ้ เอา ซุมยูมาใหญ่อีกแล้ว อ่านี่ครับ ผืนแรกยังอยู่นู่นเลยครับนู่น กองอยู่เต็มไม้เนี่ยเลยครับ อ่าตรงนี้ครับ สองสามเอาสบายหนึ่งปลาจลาดสอง จวดอ้าวนี่ ผู้กล้ารายต่อไป ผู้กล้ารายต่อไป เออรอลุ้นครับ มาไล่แล้วครับไล่แล้วจะปิดตีนแหแล้วครับ มา รอบแรกได้ประมาณสิบตัวครับเจ้านู้นครับ เต็มไม้ด้วยมาดูรอบสองครับ รอบสองเปลี่ยนเจ้าบ้างพี่น้องมุมนี้ เราลุ้นครับเราลุ้นครับ โอ้เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องนู่น สามสี่ตัวครับ แต่ไม้ไม่เท่าไหร่ครับ รอดมันรอดนะ สามหรือสี่นี่แหละสี่
สี่ตัว
สี่ตัวครับ
ดีๆวะเอามาตรงนี้ไม่มีอะไรผ่าน
เอามานี่น่ะ
สี่ตัวพี่น้อง
โลแปดสิบ
มาพี่น้องบอมขึ้นมาก่อนเขาเลยเอาตัวใหญ่อย่างนี้
ตัวใหญ่ข้างล่างเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้
นี่ครับ เอา พอได้พอได้อยู่พี่น้อง นะพี่น้องเอามาแล้วนะครับ
แรกครับ
บอมของเราครับโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
ครับาว
ยาวโอ้ตัวนี้ยาวย
ประมาณสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบแปด
นี่ครับ นี่ตัวรองนะครับมีตัวหนึ่งก็ใหญ่กว่านี้นิดนึง
เอาป่ะครับนี่สามโลร้อย
เอาสามโลร้อยแล้วครับ เราวายครับสามโลร้อย
สามโลร้อยเลือกเอาเลย
อ่ามาดูครับโกมินโกมินบอโอ้ได้ยีสกใหญ่ตัวหนึ่งบา มีอยู่ตัวเดียวป่ะ <laughs> ได้อยู่คนเดียวป๊าด อ๋อ
นี่นี่นี่อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ครับ โอ้ได้โอ้แต่มันน้อยเนาะแต่มันตัวสวยมากเลย
แต่ตัวสวยพี่
อ่าปลานิลได้ไม่เยอะครับได้ น่าจะไม่ถึงสิบตัวหรือมั้งปลานิล จะได้เป็นปลาสวาย อ่าพี่น้องนี่ครับเจนบองครับ ฝากอีกแล้วโอ้ฝากจนคนถ่ายไม่กล้าไปถ่ายด้วยแล้วครับ <laughs> อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับอ่ะพอได้ครับวันนี้พอได้ น่าจะถ้าไม่แชมป์ก็รองแชมป์อาจจะแชมป์แหละดูไปแล้ว น่าจะแชมป์แหละ อ่ะพี่น้องอ่านี่ครับบางส่วนก็ทยอยขึ้นแล้วครับ นี่ครับบางคนก็ยังอยู่เก็บอยู่เอานู่น นะครับอ่ะก็ มีมากมีน้อยครับ แต่ว่าวันนี้ทีมงานผู้จัดก็ดูแลครับพี่น้องดูแลค่าน้ำมันช่วยเหลือกันนะครับ ดูแลช่วยกันทุกคนครับ เพราะว่า ปลานิลมันไม่ค่อยมีครับมันน้อยพี่น้อง อ่าปลาใหญ่ก็ไม่ได้ตามเป้าก็ดูแลทีมงานครับดูแลทีมงาน นะครับทางเจ้าของบ่อก็ดูแลช่วยกันนะครับ พอไปกันได้ครับ นี่อ่าโอเคครับพี่น้องนะครับวันนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ